สรุปเทคนิคพีทาโกรัสไปกับคณิตพี่ถา EP 3 ครับ ในตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับเรื่องพีทาโกรัสนะครับผมเชื่อว่า 2 ตอนน่ะสามารถเขียนไอ้ตัวเนี้ยในเวอร์ชั่นใช้งานกันได้ทุกคน แต่จะแก้มันจบหรือไม่จบติดปัญหาหลักๆอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องคิดเลขไม่นับ เรื่องขี้เกียจคิดเลขไม่นับ ช่วยกรุณาขยันคิดเลขให้หน่อยนะครับ แต่ถ้าขยันคิดเลขแล้วถึงจังหวะต้องสุ่มหาแล้วหาไม่เจอจริงๆ อันนี้เข้าใจได้ ได้เตรียมคลิปสรุปเรื่องการถอดรูทไว้ให้แล้วก็ไปดูด้วยคราวนี้ที่เราจะมาคุยกันคือปัญหาที่2ครับ อีกหนึ่งปัญหาที่จะทำให้ทำพีทาโกรัสไม่ได้พี่ถาคิดว่าคือเรื่องนี้แหละ มาดูกันเลยครับ ก็จะมาต่อกันด้วยตัวอย่างที่6นะครับ จงหาความยาว x เหมือนเดิมนะครับ แล้วพี่ถาก็จะว่องไวรวดเร็วเลย นั่นก็คือเราจะหา x จากเรื่องพีทาโกรัสนั่นเองนะครับผม ในสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ถ้าเราจะหา x เนี่ยเราก็จะใช้พีทาโกรัสเช่นเดียวกัน ทีนี้ตั้งสติหน่อยโดยเฉพาะใครที่เรียนเรื่องพีทาโกรัสกับอาจารย์ท่านอื่นมา มีโอกาสที่จะเริ่มทำไม่เหมือนพี่ถาแต่ว่าถ้าเองเริ่มทำไม่เหมือนพี่เองเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นมาแล้วเองงง กรุณาค่อยๆล้างสมองแล้วตั้งใจฟังฉันสุดท้ายจะทำแบบมือโปรโอเคนะครับพี่ถาจะบอกแบบนี้ว่า พีทาโกรัสเนี่ยสำหรับมือใหม่ เบื้องต้นสุดๆเลย มันเพื่อความไม่สับสนเนี่ยจงจำไว้ว่าเริ่มทำด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก่อน เวลาเราจะเขียนสมการพีทาโกรัสเนี่ยแม่งไม่สับสนแน่นอน ถ้าคุณเริ่มด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก่อนเว้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็จะเห็นอยู่ทำทา คนที่จะยกกำลังสองตัวเดียวก็คือเลข10 10 ยกกำลังสองจะอยู่ตัวเดียว และจะเหลืออีก2คน 2 คนนี้ก็จับยกกำลังสองมาบวกกันนั่นเองครับ จบเนี่ยใครเขียนบรรทัดนี้ได้แปลว่าคุณเข้าใจแล้วว่าพีทาโกรัสเอาไปแก้ปัญหาสามเหลี่ยมมุมฉากยังไง แต่ถ้ามันแก้ไม่จบเนี่ยปัญหาแม่งเรื่องอื่นและไอ้ปัญหาเรื่องอื่นที่แก้ไม่ได้เนี่ยหลักๆเลยก็คิดเลขครับเนี่ย10กำลังสองถูกเพื่อน10กำลังสอง10คูณ10ได้100ครับ x กำลังสองตัวนี้ไม่ต้องคูณเนาะเพราะทำอะไรกับมันไม่ได้ แต่ตัวเนี้ย6กำลังสอง6 6ได้36ครับ แล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ก็คือการแก้สมการนั่นเองครับ เพราะว่าเราอยากได้ x กำลังสองแต่คราวนี้มันไม่ได้อยู่ตัวเดียว แปลว่ามันมีคนที่เราต้องกำจัดทิ้งย้ายข้างมันออกไปไง หรือบางคนหนักเลยสมการสมัยเด็กๆอะพี่ตัวแปรมันต้องอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่หรอเพราะอยู่ฝั่งขวาผมงง เอางี้งั้นทีละเรื่องนะ เรื่องแรก ถ้าใครเป็นประเภทแบบตัวแปรอยู่ฝั่งขวาผมงง โอเค อันนี้ช่วยเหลือกันตรงนี้ได้สลับฝั่งซะ เพราะเวลามันเท่ากันเนี่ยสลับฝั่งไม่ได้มีปัญหาเลยเลย ถ้าจะอ้างอิงสมบัติคณิตศาสตร์เรียกว่าสมบัติการสะท้อน โอเคนะครับ เพราะนั้นสลับฝั่งถ้างงก็สลับฝั่งก็เอา x กำลังสองบวก36ไปไว้ฝั่งซ้าย เอา100ไปไว้ฝั่งขวาแบบนี้ได้ เพราะมันเท่ากันจะเอาซ้ายสลับกันได้เลย โอเคนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องการแก้สมการ แต่พี่ถาย้ำตรงนี้ก่อนนะพีทาโกรัสอะไม่เป็นสมการที่แก้ปัญญาอ่อนมาก คุณอยากหา x ใช่ป่ะไอ้ x กำลังสองเนี่ยจะเป็น1ก้อนที่มันเป็นก้อนตัวแปร คนแรกที่ต้องกำจัดทิ้งก่อนเลยคือบวก36บวก36ย้ายไปอีกข้างเป็น ลบ36เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายไปฝั่งขวาเป็นลบ36แบบนี้ก็จะเป็น100ลบ36ครับ100ลบ36ก็ลบเลขออกมาได้เลข64ครับตัวอะไรกันนะยกกำลังสองได้64ตัวนั้นก็คือเลข8ถูกไหมในแม่สูตรคูณมี8คูณ8ได้64ครับและนอกจาก8ก็จะมีเลขลบ8ด้วยเพียงแต่ย้ำอีกทีเด้อตัวลบ8ตัดทิ้งนะครับเพราะว่าความยาวด้านไม่ติดลบนะครับข้อนี้ต่ออบตก็คือเลข8นั่นเองครับ พี่ถาจะสรุปตรงนี้เลยว่าปัญหาที่2ที่จะทำให้คุณทำพีทาโกรัสไม่ได้คือสมการอ่อนแอ เพราะฉะนั้นทางแก้แม่งก็คือไปแก้สมการให้แข็งแรง และพี่ถาย้ำตรงนี้ก่อนด้วยว่าเดี๋ยวพอเราเริ่มให้เทคนิคคุณไปอ่ะคุณจะมีทางเลี่ยงในการที่จะทำพีทาโกรัสโดยไม่ต้องแก้สมการเว้ยมันจะมีทางเลี่ยงต่างๆอีกหลายอันและเป็นทางที่ทำให้เราทำได้สะดวกขึ้นแต่ ถ้าคุณอยากเก่งคณิตศาสตร์คนเก่งคณิตศาสตร์ทุกคนในจักรวาลนี้เลยเอา ทุกคนแม่งแก้สมการเป็นหมดมันจะเป็นไปได้ยังไงที่คุณจะเก่งพีทาโกรัสคุณจะเก่งเลขแต่คุณจะไม่เก่งสมการไม่มีทางเว้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนที่เก่งคณิตศาสตร์จริงๆจะให้แก้พีทาโกรัสโดยใช้สมการหรือไม่ใช้แม่งทำเป็นหมดเพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่เลี่ยงว่าโอ้เราเรียนพีทาโกรัสอยู่ก็ทำแต่พีทาโกรัสพออุ้ยสมการน่ะไม่ต้องแก้เป็นหรอกมึงจะบ้าล่ะครับ <laughs> มึงจะบ้าเหรอครับถ้ามึงแก้สมการไม่เป็นมึงไม่มีทางเก่งเลขครับเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องแก้สมการฝากไปที่เรื่องแก้สมการด้วยอย่างที่2ไอ้วิธีทำในตัวอย่างที่6ซึ่งถือเป็นตัวอย่างแรกของตอนนี้มันอาจจะดูยุบยาบวุ่นวายมีหลายบรรทัดมากมายเดี๋ยวตัวอย่างที่7พี่ถาจะทำให้มันง่ายขึ้นเขียนสะดวกขึ้นให้ดูในตัวอย่าง7ในตัวอย่าง7เนี่ยจงหาความยาว x เหมือนเดิมและแน่นอนการจะหาความยาว x ก็ทางเดียวครับตอนนี้คือพีทาโกรัสเพราะมันคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ แล้วสำหรับมือใหม่หัดขับยังยืนยันคำเดิมครับว่ามือใหม่หัดขับเนี่ยให้เริ่มด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นมุมฉากอยู่ตรงนี้คนที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากมองออกมาก็จะเห็น37ก็จะยืนยันการันตีได้เลยว่า37เนี่ยก็จะยกกำลังสองและอยู่ตัวเดียวเพียงแต่ว่าคราวนี้พี่ถาจะเอาไว้ขวามือเนื่องจากว่าอ่านเกมล่วงหน้านิดเดียวก็คือคราวนี้ตัวที่เราหาคือน้อง x ซึ่งเป็นด้านสั้นซึ่งมันมี2คนใช่ไหมครับก็จะจับ2คนนี้จับยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันซะก็จะเป็น x กำลังสองบวก12กำลังสองอ่านเกมล่วงหน้าแค่ว่าถ้าเอาไว้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นสมการที่แก้ได้ปกติเลยคือยืนยันนะเริ่มด้านที่อยู่กำลังสองแต่ไอคนนี้อยู่คนเดียวที่เหลือจับยกกำลังสองแล้วเอามาบวกกันแต่ว่าแค่ว่าไอคนเดียวคนนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งขวาได้หมด ทำบ่อยๆก็จะอ่านเกมล่วงหน้าสะดวกเขียนเองแหละว่าควรจะวางไว้แบบไหนสำหรับใครที่เป็นสายขี้เกียจเขียนหรือเป็นสายแบบอุสมการยุบยับหน่อยและใจฝ่อเนี่ยก็หัดอ่านเกมให้มันแม่นๆนะเพื่อนนะเพราะว่าคราวนี้ถ้าเราอ่านเกมแม่นเขียนบรรทัดนี้ออกมาได้มันจะเหลืออะไรวะก็ค่อยๆคิดป่ะ12กำลัง2ได้144ครับ37กำลัง2ไม่อยู่ในแม่สูตรคูณก็ตั้งคูณออกมาตรงนี้พี่ถาคูณให้เลย 1369 แล้วก็จะต้องมีการแก้สมการกระปุกกระปิกนิดๆหน่อยๆซึ่งประธานโทษเพื่อนมันยากตรงไหนวะบวก114ย้ายอีกข้างไปลบเนี่ยนะครับ x กำลัง2ก็เท่ากับ1369ลบ144ครับ2ตัวเนี้ยลบเลขกันออกมาก็คือ1225ตัวอะไรกันนะยกกำลังสองได้1225ถ้าคุณยังไม่สามารถตอบได้คุณยังต้องใช้เวลาคิดนานมากคุณไม่สามารถคิดได้ใน5วินาทีพี่ถาคิดว่าคุณยังไม่ได้ไปดูคลิปสรุปการถอดรูทที่พี่ถาสอนฝากไปดูด้วยนี่กูสงสัยมากว่ากูได้ตังค์จากการที่มึงดูคลิปไหมกูขายของขนาดนี้ทั้งที่มึงไปดูกูไม่ได้ตังค์สักบาทเดียวนะเว้ย <laughs> YouTube กันนี้พี่ถากูไม่ได้เปิดหาแบบหาเงินโฆษณาหาเหี่ยวอะไรเลยนะครับมึงไปดูกูก็ไม่ได้ตังค์แต่กูพูดเหมือนกูได้ตังค์เลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับย้ำอีกทีนะใครที่ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันนะยกกำลังสองได้125นะครับก็ฝากไปดูคลิปสรุปนะเว้ยคำตอบของพี่ถาคือเลข35กับเลขลบ35นะครับแล้วตัวนี้ก็จะตัดทิ้งนะครับก็จะได้ว่าคำตอบของข้อนี้ตัวเลขก็คือเลข35ในพีทาโกรัสเนี่ยใครที่ สามารถสุ่มเลขเจอใครที่พื้นฐานสมการซึ่งมันแก้แค่กระปุกกระปิกแค่นี้นะครับทำได้เนี่ยที่เหลือฝึกทำบ่อยๆแม่งก็จะทำได้เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วดีไม่ดีนะพอทำพีทาโกรัสบ่อยๆเนี่ยทักษะการคิดเลขโดยเฉพาะการคูณเลขจะแข็งแรงขึ้นอย่างน้อยแม่งจะไม่คูณช้าหรอกมึงถ้าทำกันจริงๆอ่ะเราได้คูณเลขไอเนี่ย12กำลัง2 37กำลัง2 35กำลัง2ได้คูณกันเป็นแบบ10ตัว20ตัวมันก็จะเก่งขึ้นมันก็จะคล่องขึ้นเองเลยโดยอัตโนมัติเลยนะครับหรือสักหนึ่งตัวอย่างครับในตัวอย่างที่8ครับจงหาความยาว x ตัวนี้ครับซึ่งยืนยันครับว่าเราคงหาจากพีทาโกรัสแหละสามเหลี่ยมมุมฉากทนโทษนะครับและคราวนี้สำหรับใครที่ชอบสับสนง่ายพีทาโกรัสจะเริ่มทำอย่างไรดีย้ำตรงนี้ว่าเริ่มด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากงั้นมุมฉากอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้จ้าใครอยู่ตรงข้ามมุมฉาก30จ้าเราก็จะเอา30กำลัง2เนี่ยเขียนไว้ตัวเดียวและตรงนี้ก็อ่านเกมเล็กน้อยไว้ข้างขวามือดีกว่าเนาะเพราะอีก2คนที่เหลือคนสั้นยกกำลังสองจับบวกกันก็คือ x กำลังสองบวก10กำลังสองเขียนไว้ทางซ้ายก็จะแก้สมการสะดวกเลยแต่ตรงนี้มีจุดที่ต้องคิดเลขนิดนึงซึ่งก็ไม่ยากป่าวะ10กำลังสองได้100ถูกไหมครับ30กำลังสองเนี่ย3คูณ3ได้9เติม0 2ตัวก็คือ900แก้สมการกระปุกกระปิกบวก100ย้ายข้างไปเป็นลบคือบางคนอะลบเลขในใจได้เลยถูกไหมครับ900ลบ100เหลือ800ตัวอะไรกันนะยกกำลังสองได้800เนี่ยอันนี้ครับลองไปสุ่มดูก็ได้บอกเลยว่าไม่มีตัวลงตัวครับอันนี้ก็จะติดรูทนั่นเองนะครับรูท800กับลบรูท800ก็จะตัดทิ้งแล้วบอกเลยว่าใครที่ถอดรูทขั้นพื้นฐานในคลิปสรุปได้อย่างแข็งแรงแล้วเนี่ยรูท800แม่งถอดได้อย่างว่องไวรวดเร็วเลยมันคือ400คูณ2ถูกปะแต่400เนี่ยตัว400ใช้สมบัติถอดรูทก็จะถอดออกมาได้เลข20เพราะฉะนั้นตัว x เนี่ยก็จะตอบ20รูท2นั่นเองนะครับผมขออนุญาตตอบไม่ได้เขียนให้นะไม่มีที่นะครับ แต่ว่าจังหวะตรงนี้ขอเบรกนิดเดียวสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ใครที่บังเอิญไม่เคยเรียนพีทาโกรัสมาก่อนไม่เคยเรียนถอดรูทมาก่อนแล้วงงตรงนี้กรุณาไปเรียนถอดรูทหรืออาจจะต้องรอเวลาไปเรียนเรื่องจำนวนจริงให้แข็งแรงบ้างกับคุณครูก่อนที่โรงเรียนก่อนอย่างเงี้ยถึงจะเริ่มเข้าใจตรงจุดนี้ได้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงเนี้ยย้ำอีกทีถ้าคุณสามารถเขียนบรรทัดแรกตรงนี้ของพีทาโกรัสได้คือคุณแม่งเข้าใจเรื่องนี้แทบจะทั้งหมดแล้วเว้ยแต่ที่เหลือเนี่ยแม่งคือฝึกใช้ในสถานการณ์ต่างๆทั้งนั้นเว้ยคุณครับผมและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการแก้สมการจริงๆเนี่ยพี่ถาย้ำอีกทีนะครับแม้ว่าพีทาโกรัสในม.2 จะมีทางเลี่ยงที่สามารถหาคำตอบได้โดยไม่ต้องแก้สมการก็จริงแต่บนโลกนี้ไม่มีใครเก่งคณิตศาสตร์โดยพื้นฐานสมการอ่อนแอ เพราะฉะนั้นครับใครที่ยังอ่อนแอเนี่ยฝากไปดูคลิปสรุปชุดนี้ ชุดนี้มี 12 ตอนตั้งแต่ปูพื้นฐานรากเหง้าแก้สมการโคตรง่าย ยันสมการที่เริ่มวุ่นวายแต่ใช้งานจริง 12 ตอนนี้คือ 12 ตอนที่ถ้าไปเรียนจากแก้ไม่เป็นที่เชื่อว่าจะดีขึ้นยังไงฝากไปเรียนและย้ำอีกทีกูไม่ได้ตังค์เหมือนกูขายขนาดนี้ไปดูคลิปนี้กูก็ไม่ได้ตังค์นะครับค่าโฆษณากูไม่ได้เปิดรับโอเคป่ะ กูไม่ได้เปิดรับเพื่อนฝากไปดูเด้อ <laughs> เพราะฉะนั้นพี่ถายืนยันครับว่าในพีทาโกรัสเนี่ยแก่นสารสำคัญของมันเนี่ยนะครับก็คือการที่สูตรเนี่ยจริงๆไม่ใช่การท่องสูตรด้วยถูกป่ะแต่มันคือการใช้สูตรให้เป็นในสามเหลี่ยมมุมฉากเริ่มด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองทิ้งไว้ตัวเดียวจะเท่ากับด้านสั้นๆยกกำลังสองบวกกันแล้วก็อาจจะมีการสลับฝั่งบ้างเล็กๆน้อยๆตามความสะดวกการใช้งานถูกไหมครับและใครที่แก้พีทาโกรัสหลังจากนั้นไม่ได้ส่วนใหญ่ทำไมถอดรูทไม่เจอก็แก้สมการไม่เป็นทำสองเรื่องนี้ได้อย่างแข็งแรงเมื่อไหร่ในตอนหน้าครับเราจะเริ่มเล่าเทคนิคที่มือโปรในประเทศนี้ทุกคนเขามีติดตัวกันเพื่อน จะไปว่ากันตอนหน้าแต่ว่าพี่ถาฝากไว้ตรงนี้ก่อนว่าเทคนิคเนี่ยแม่งจะเป็นของมีประโยชน์อย่างสูงสุดเมื่อพื้นฐานแข็งแรงนักฟุตบอลที่สับขาเลี้ยงแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ก็ต่อเมื่อพื้นฐานการเลี้ยงบอลดีพื้นฐานการส่องบอลดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวิ่งได้อย่างสุดยอดตลอด 90 นาทีเทคนิคที่หลอกล่อคู่ต่อสู้จึงจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบ้าเทคนิคถ้าทักษะพื้นฐานอ่อนแอแนะนำว่า EP 1 EP 2 EP 3 เนี่ยไปฝึกทำโจทย์เอาในหนังสือเรียนก็ได้ทำด้วยตัวเองไปเรื่อยๆจนพอมันเริ่มแข็งแรงแล้วเดี๋ยวไปว่ากันต่อใน EP 4 EP 5 EP 6 ที่เราจะมาว่าเรื่องเทคนิคกันแล้วนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยจบไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้เจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงกันนิดคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ